สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของหลวงพี่แขกเนาะค่ะ เพราะว่าของหลวงพี่แขกเข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับเด้อค่ะเด้อมีใครได้ใครตามหลวงพี่แขกไหมเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามเนาะค่ะ เรามาติดตามชมไปด้วยกันว่าหลวงพี่แขกจะให้ตัวไหนมา จะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง มาเบิ่งกันพี่สาวห่อข้าวต้มไปนำกันซะก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะ เพิ่นห่อข้าวต้มมัดว่าซั่นข้าวต้มโคนแม่พ่อแม่พี่น้องบ้านข้อยเอิ้นข้าวต้มโคนเนาะ เอาไปต้มให้สุกแล้วก็สิมาเฮ็ดข้าวต้มหัวงอกเนาะผู้ใดคิดพ้อบ่น้อสมัยเก่าๆเฮาเนาะ ถ้าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับมาดามก็คงสิเข้าใจเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นคนอีสานคือกันเนาะอยากบ่น้อพ่อแม่พี่น้องคันอยากก็มาเด้อค่ะ คันอยากก็มาเด้อโดมสุกแล้วเดี๋ยวสิเอิ้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> มากินนำกันแซ่บๆเนาะ เอ้าก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ว่าหลวงพี่แขกจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหม เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะเนาะไปเราไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ มีใครได้ใครตามมั่งไหมเนาะ เพราะว่าของหลวงพี่แขกเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะเด้อ เข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครได้ใครปัง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ถ้าใครได้ตามของหลวงพี่แขกคอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะเด้อค่ะ ถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เนาะ เอาใหม่นะคะ นี่จะเป็นของหลวงพี่แขกเนาะ เข้าไป ตัวรอง แต่เข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะ ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครได้ตามก็ดีใจด้วยเนาะค่ะเพราะว่าหลวงพี่แขกก็มี เอฟ ซี ติดตามอยู่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะอ่ะดีใจน้ำดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องผู้ใดใดผู้ใดปังเนาะแต่ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ปังเราก็มาติดตามใหม่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดใดได้ปังก็ดีใจด้วยเนาะคอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อให้เพื่อนได้มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าไหมเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ พอได้มีกำลังใจที่จะทำตัวเลขแนวทางมาต่อเนาะค่ะเนาะ ของหลวงพี่แขกเข้าไปตรงๆผ่านแล้วเนาะค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นของงวดใหม่นะคะจะเป็นของวันที่สิบ วันพุธที่สิบเนาะค่ะเนาะ หลวงพี่แขกให้มาพ่อแม่พี่น้องอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ หลวงพี่แขกให้มาวิ่งเก้ากับสี่เก้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเก้าอีกแล้ว แต่เป็นเก้ากับสี่ ว่าที่ผ่านมาเป็นเก้ากับสามเนาะ แล้วก็เลขวินก็มีเด้อค่ะมีเลขวินด้วยเด้อค่ะเด้อ มีเลขวินด้วยนะคะแล้วก็จับคู่ จับคู่ให้มา สี่เก้าศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็สามเก้านะคะตัวเน้นตัวเจาะนะคะคือตัววงกลมเด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอค่ะสองตัวสองหางจะเป็นตัวกันนะคะหกสี่สามหกนะคะ แล้วก็สามตัวสามหางก็จะมีสี่ศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า สามศูนย์เก้านะคะ อ่ะลงไทยด้วยเก้าแล้วพ่อแม่พี่น้องมีแต่เก้ากับเก้าจัด พ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้ออ่ะชอบก็แคปหน้าจอไว้ค่ะแต่ถ้าใครแคปหน้าจอไม่เป็นไม่ทัน เดี๋ยวมาดามจะอ่านให้อีกรอบเนาะค่ะเนาะ ของหลวงพี่แขกให้มาในงวดวันที่สิบ วันพุธที่สิบที่จะถึงนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้เด้อค่ะเด้อพรุ่งพรุ่งนี้อย่าอย่าพลาดเด้อพ่อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ติดตามชมพิจารณาเนาะค่ะวิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะ วิ่งบนล่างเก้ากับสี่ ตัววิน ก็จะมีเก้าศูนย์สี่สามหกนะคะ ตัววินนะคะเลขวิน จับคู่ให้ก็จะมี สี่เก้า สี่ สี่เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก แล้วก็สามหกนะคะ หกสี่ หกสาม สามหกค่ะอ่ะไปกลับแล้วพ่อแม่พี่น้อง เว้าถือกอยู่ดอกเว้าถือกอยู่เข้าข้างตัวเองเนาะค่ะไปกลับค่ะไปกลับ สามตัวสามหางก็จะมีสี่ศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าค่ะอ่ะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อขันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยนะคะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเข้ามาเพื่อความบันเทิงถ้าไม่ชอบเนาะ อ่ะ เรามาดูไปกันต่อไปว่าของ ของใครต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาอันรีวิวมาให้เบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปู่ยังไม่ได้ให้มาเนาะนี่จะเป็นของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ ปู่โคราชให้มา งวดที่ผ่านมาเข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ล่อสกอนเด้อค่ะเด้อ ปู่ยังบ่ทันให้มาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปู่ยังไม่ให้มาแต่ว่าของ เลขมีที่มาลงคลิปให้แล้วนะคะ เลขมีที่มากลับมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวเนาะ เลขมีที่มาสุดยอดค่ะ สองงวดติดนะคะเลขมีที่มาสองงวดติดนะคะ งวดก่อนเข้าหก เก้าตรงๆนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมา เก้าหนึ่งลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้เลขมีที่มานะคะ อ่ะ แล้วก็ ของลุงแซมเนาะค่ะเข้าไปแต่ตัววิ่งเด้อค่ะเด้อ เข้าไปแต่ตัววิ่ง แล้วก็ของมาดาม ของมาดามก็กราบขอโทษขออภัยลาวเนาะค่ะเนาะ ไม่เดินต่อแต่ว่าตัววิ่งเดินต่อ ยังไม่พลาดนะคะ ยังไม่พลาดอ่ะคลิปต่อไปจะเป็นของปู่เด้อค่ะ รอติดตามชม ของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นให้มาท่านเนาะค่ะแต่ถ้ายังไม่ให้มาเดี๋ยวมาดามจะลงรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะเนาะของปู่บุญมีเข้าไปเต็มๆเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดรัฐบาลไทยแล้วก็ของเซียนอีกเนาะ หลายคนอยู่ยังไม่ได้ลงเนาะลงให้แต่ของเซียนหนุ่มกับซองสุวรรณเนาะค่ะเพราะว่าของเซียนหนุ่มกับซองสุวรรณ ของเซียนหนุ่มเข้าไปทั้งบนและล่างเด้อค่ะรัฐบาลไทยลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้นะคะ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของหลวงพี่แขกให้มาวันนี้เนาะค่ะ พรุ่งนี้ลาวพัฒนา ก็จะเป็นเก้ากับสี่นะคะ ตัววิ่งบนล่างนะคะ ตัววินจับคู่นะคะ ก็จะมีเก้า ศูนย์ สี่ สาม แล้วก็หกค่ะ จับคู่เน้นๆให้จะมีอยู่สี่หางนะคะ สี่เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก สามเก้า สี่หกสี่สี่หกนะคะ แล้วก็สามหกตัวกันเนาะค่ะเนาะสองหางเด้อค่ะเด้อ สามตัวสามหางค่ะ สี่ศูนย์เก้า หก ศูนย์เก้า แล้วก็สาม ศูนย์เก้านะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตาม หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ หลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ